น้องนาวา เรามาเรียนจ้ำจี้มะเขือเปราะกัน จ้ำจี้มะเขือเปราะ กะเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอ่น กระแท่นต้นกุ่ม สาวสาวหนุ่มหนุ่ม อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งไหนผัด เอากระจกที่ไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องฮู้ จ้ำจี้มะเขือเปราะ กะเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอ่น กระแท่นต้นกุ่ม สาวสาวหนุ่มหนุ่ม อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งไหนผัด เอากระจกไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องฮู้ หายไปแล้ว 1 นิ้วนะเนี่ย จ้ำจี้มะเขือเปราะ กะเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอ่น กระแท่นต้นกุ่ม สาวสาวหนุ่มหนุ่ม อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งไหนผัด เอากระจกไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องฮู้ เอาไปแล้ว 2 นิ้วแล้วเนี่ย ไป 2 นิ้วแล้ว ไหนนิ้วของเราอะ เอานิ้วมาตั้งไว้ วางไว้ วางไว้นะ เอาวางไว้ 10 นิ้วเลย วางไว้ 10 นิ้ว เดี๋ยวพ่อทำให้ วางไว้ 10 นิ้ว อ่ะ จ้ำจี้มะเขือเปราะ กะเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอ่น เอาวางนิ้วไว้ก่อน กระแท่นต้นกุ่ม สาวสาวหนุ่มหนุ่ม อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งไหนผัด เอากระจกไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องฮู้